อลิชานี่เป็นเด็กไม่ดีจริงๆ Guddan อลิชาพูดอะไร อลิชามากวนอะไรเธอหรือเปล่า ถ้าอลิชาบอกอะไรบอกฉันด้วยนะ
ถ้าหากว่าเราบอกลุงไปลุงจะต้องโวยวายอีกแน่ๆเลย มันจะยิ่งแย่ลงอีก <laughs> ลุงคะอลิชาเขาไม่ได้พูดอะไรค่ะ เด็กสมัยนี้น่ะเขาก็ชอบจุดตะเกียงเป็นธรรมดาแล้วล่ะค่ะ ไม่มีอะไรหรอกค่ะ แล้วลุงเองก็ไม่ใช่เด็กแล้วนะมาช่วยฉันดีกว่า
บอกมาว่าอลิชาพูดอะไร ถ้ามีอะไรไม่สบายใจก็พูดออกมาได้เลยนะเธอรู้ว่าเธอพูดได้
ก็ฉันบอกแล้วไงว่าไม่มีอะไรไหนมาช่วยฉันหน่อยสิเร็วเข้าอลิชาจะทำอะไรในวันดิวาลีกันแน่นะ เราจะต้องหาคำตอบให้ได้ เราจะต้องให้งานดิวาลีในวันนี้ราบรื่นให้ได้อย่างดีเลย
ฉันวางแผนที่ยิ่งใหญ่เอาไว้ พรุ่งนี้วันดิวาลี มันจะมีการระเบิดครั้งใหญ่ฉันชอบการระเบิด พรุ่งนี้วันดิวาลี จะมีการระเบิดครั้งใหญ่ฉันชอบการระเบิดฉันวางแผนเอาไว้แล้วล่ะ มันจะเกิดการระเบิดแน่
ดิวาลีกำลังจะเริ่มแล้วอลิชาบอกว่าตัวเองจะทำให้งานนี้มันเป็นเหมือนระเบิดครั้งใหญ่ เด็กสมัยนี้คิดอะไรเราตามไม่ทันเลยจริงๆแต่ว่าเราจะต้องหาคำตอบให้ได้เลย แล้วเราจะไปหาที่ไหนดีนะเนี่ยที่จริงเราไม่มีเบาะแสเลยด้วยซ้ำอลิชาคิดจะทำอะไรกันแน่นะเราคิดไม่ออกจริงๆ ฉันว่ามันมีอะไรแปลกๆนะอลิชาน่าจะวางแผนอะไรเอาไว้แน่ๆอลิชานี่มันรับมือยากรับมือยากจริงๆจนฉันนอนไม่หลับแล้วนะเนี่ย ก็ได้ เราจะต้องสืบให้ได้เลย เราจะต้องหาคำตอบให้ได้ หรือว่าเราไปถามอลิชาเลย ไม่อยากจะเชื่อ ดูนั่นสิ นอนหลับสบายใช่นะ โอ้พระเจ้า หลังจากที่มากวนประสาทเราเอาไว้ ตัวเองก็มานอนสบายใจ ฉันอยากจะรู้นะว่าอลิชาคิดจะทำอะไรกันแน่ ฉันมองไม่ออกจริงๆ ฉันสืบหาจนทั่วบ้านแล้ว แต่ฉันยังหาหลักฐานหรือว่าเบาะแสไม่เจอ เราไปนอนก่อนดีไหมอะ ไม่ไม่ไม่ มันอาจจะเป็นอะไรก็ได้ เราจะต้องหาให้เจอ แต่ว่าเราควรจะงีบก่อนดีไหมอะ
Guddan
โอ้
มานี่
ลุงคะ
Guddan
Guddan
ลุง
ตายแล้ว Guddan ถอยไป
ไม่นะถอยไป
โอ้โอ้
ถอยไปสิ
ใคร
นี่บอกให้ถอยไป
ใครมาจุดประทัดในบ้านของเราเนี่ย
นี่อะไรกันเนี่ย
นี่โอ้ย
มานี่ถอยมา
โอ้โอ้
ใครจุดประทัดกันน่ะ
อลิชาทำอะไรนะ
อลิชาทำอะไรนะอลิชา
อรุณสวัสดิ์ตอนเช้าทุกคนขอให้สุขสันต์วันดีวันลีนะ
อลิชานี่บ้าไปแล้วเหรออลิชา
อลิชาไม่นะ
อลิชา นี่ อลิชา
อันนี้อลิชา
อลิชาหยุดนะ นี่อะไรกัน มัวทำอะไรอยู่เล่าดับไฟสิ ธุรคาถอยไปถอยไประวังด้วย เป็นบ้าอะไรไปอลิชาอยากจะเผาให้ไหม้บ้านเลยเหรอ
ฉันก็
หมายความว่ายังไง Guddan นอนอยู่ตรงนั้น Guddan อาจจะตายได้นะอลิชานี่มันไม่ใช่คุกจำเอาไว้ให้ดีที่นี่ไม่ใช่คุกแต่เป็นบ้านของฉัน
ลุงคะใจเย็นก่อน ลุงคะฟัง
Guddan ไม่ต้องพูดฉันจะไม่ฟังเธอแล้ว คำอะไรของเธอ นี่มันเรื่องตลกเหรอ
ฉันก็แค่ล้อเล่นนะคุณเชฟคิดอะไรมากไปทำไมเล่า แก่แล้วจริงๆนะเนี่ยอย่าเครียดไปหน่อยเลยวันนี้วันดีวาลี ถ้าไม่อยากจะสนุกก็ได้เดี๋ยวฉันจะสนุกเองเลยฮะ
เธอจะทำร้าย Guddan เพื่อความสุขของตัวเองเธอพยายามจะจุดไฟเผาบ้านเธอทำได้ยังไงอลิชาทำไมถึงคิดอะไรบ้าๆแบบนี้
นี่ก็คือการฉลองวันดีวาลีในแบบของฉันไงถ้าไม่ชอบก็ไปสิอย่ามาถามอะไรบ้าๆเลย พูดจาไร้สาระอยู่ได้อะ
เธอก็เลยจุดไฟเผาบ้านในวันดิวาลีเนี่ยนะ
ฉันจะรู้ได้ยังไงว่าวันดิวาลีเขาฉลองกันยังไง ก็ไม่มีใครเขาสอนฉันนี่ฉันไม่เคยทำอะไรแบบนี้มาก่อนตั้งแต่เด็กๆแล้วแล้วนี่มันก็เป็นวันดิวาลีแรกของฉันเลยล่ะฉันรู้สึกตื่นเต้นจริงๆเลยนะเนี่ยฮะ ฉันก็แค่อยากจะเซอร์ไพรส์
มันไม่ใช่การฉลองดิวาลีที่ถูกต้องอลิชา ฉันขอเตือนเอาไว้เลยนะ
นี่ฟังนะคุณเชฟ อย่าว่าฉันตั้งแต่เช้าเลย ฉันไม่รู้ว่าจะฉลองยังไงอ่ะฉันไม่เคยมีใครพาไปงานดิวาลีอ่ะ แล้วบอกฉันมาหน่อยสิต้องทำไงบอกฉันมาเลยฮะ
อลิชาทำไมต้อง
ลุงคะฉันขอคุยกับอลิชาเองนะ
ก็เอาซี่คุยเลย
เธอทำแบบนี้ทำไมอลิชา นี่คือครอบครัวของเธอนะและนี่ก็บ้านเธอเธอไม่เข้าใจเหรอ ทุกคนอาจจะบาดเจ็บได้นะเธอก็อาจจะเจ็บตัวได้ แล้วธุรคาก็กำลังท้องอยู่นะ ถ้าธุรคาเป็นอะไรไปล่ะทำไมทำอะไรถึงไม่คิดเลย
อืมโอเคฉันจะไม่ทำอีกสัญญา
จะไม่ทำอีกอย่างนั้นเหรอสัญญาเหรอ
เงียบเลย เงียบเดี๋ยวนี้ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนี่สองคนเถียงกันอยู่ได้ ทุกอย่างยังไม่เกิดเลยไม่มีใครบาดเจ็บไม่เป็นไร แล้ววันนี้ก็เป็นวันดีเป็นวันดีวาลีด้วยนะ เราไม่ควรทะเลาะกันทุกคนไปเตรียมตัวได้แล้ว ย่าไม่อยากได้รับความวุ่นวายนี้อีก
ไปกันเถอะ
เดี๋ยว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 เออฉันเออฉันลืมบอกอะไรบางอย่างไปนะสิ
อะไรอีกอลิชา
วางแผนอะไรอีกแน่ๆเลย
โอ้เชฟนี่แก่แล้วจริงๆฉันก็ขี้ลืมไปเลย แต่ว่าแม่ของคุณพูดถูกแล้วนะ วันดิวาลีเนี่ยเราไม่ควรจะมาทะเลาะกัน เราสนุกกันได้ใช่ไหมล่ะ นี่ฟังนะทุกคน ทุกคนเห็นฉันจุดประทัดแล้ว แต่ได้เวลาที่จะทำอะไรที่ยิ่งใหญ่ระเบิดครั้งยิ่งใหญ่เลยล่ะศัตรูของฉันเอง
นี่เธอพูดอะไรนะอลิชา
ใช่ งั้นฟังเลยนะ ฉันน่ะจะจุดประทัดแล้วก็ทิ้งมันไว้ที่ที่หนึ่งแบบนี้ในบ้านนี้
อะไรนะ
ใช่ อีก ยี่สิบนาทีมันก็จะระเบิดแล้ว
หมายความว่าไงอีกยี่สิบนาที
ก็อีกยี่สิบนาทีมันจะระเบิดบูม
นี่จะบ้าหรือไงเธอบ้าไปแล้วเหรอเธอบ้าไปแล้วแน่ๆเลยอลิชา
มันอยู่ที่ไหนอลิชา
เคยได้ยินเรื่องเกมล่าสมบัติไหม ไม่เคยได้ยินสินะ น่าเบื่อกันจริงๆเลยครอบครัวนี้พวกเธอไม่เคยเล่นเกมกันเหรอ Guddan อาจจะรู้ก็ได้ Guddan เราจะเล่นเกมกันนะ ฉันทิ้งเบาะแสของประทัดไว้ทั่วบ้านเลยไปหาลองดูสิหาเบาะแสให้เจอจนกว่าประทัดมันอยู่ตรงไหนถ้าทำได้มันก็จะไม่ระเบิดเธอก็ชนะไม่อย่างนั้นพวกเธอก็จะแพ้แล้วฉันเองก็จะเป็นฝ่ายชนะเลย
นี่เหรอนี่มันตลกมากเหรอคิดจะจุดประทัดในบ้านเราบอกมาว่ามันอยู่ไหน
อ่ะอ่ะฉันน่ะยังพูดไม่จบเลยนะนี่ฟังก่อนสิอย่ามาขัดฉันพ่อฉันเองก็ขัดฉันไม่ได้เด็ดขาดเลย ประทัดที่ฉันซ่อนน่ะมันไม่ใช่อันเล็กๆ Guddan อายุอย่างน้อย ยังกลายมาเป็นแม่สามีได้เลยนะรู้ไหมก็นั่นแหละประทัดก็อาจจะ ทำอะไรได้ทุกอย่างเหมือน Guddan ได้เช่นกันยังไงล่ะคุณเชฟ ทุกคนต้องหาให้เจอนะ นี่หนูทำแบบนี้กับครอบครัวได้ยังไงฉันถามหน่อยสิ ฉันทิ้งเบาะแสไว้ให้แล้วนี่นา ก็ไปหาเบาะแสมาสิไปหาให้ได้แล้วก็หยุดก่อนที่มันจะระเบิดตูมกลางบ้านขึ้นมาไหนล่ะ อยากรับฉันเข้าบ้านถ้าอย่างนั้นก็มาเล่นเกมกันเลยสิ
อลิชาฉันเตือนแล้วนะ
ลุงคะช่างเถอะ จะโกรธไปก็เท่านั้นแหละนะคะ ยังไงอลิชาเขาก็ไม่ยอมบอกอะไรเรา เราคงจะต้องหาเบาะแสเอาเอง
โอ้ว้าว Guddan เธอนี่ฉลาดขึ้นแล้วนะเนี่ยเอาดีๆนะดูสิ เอาละ เวลาเริ่มขึ้นแล้วหาได้ หาสิหาสิ
นี่ฟังนะ ตอนนี้เราไม่มีเวลามากแล้วนะ เราจะต้องร่วมมือร่วมใจกันหามันให้เจอเหมือนที่เราเคยเอาชนะทุกอย่างมาด้วยกัน เข้าใจไหมช่วยกันเต็มที่เลยนะ ธุรคา ฉันให้เธอเสี่ยงไม่ได้เด็ดขาด ตอนนี้ที่นี่มันอันตรายมากเลยนะ
แต่แม่คะฉันยังไม่เป็นไรหรอก
นี่คิชอเธออยู่กับธุรคาก็แล้วกันนะช่วยดูแลธุรคาด้วยนะ
เออไปเถอะ
เธอไม่ควรทำอะไรแบบนี้เลยนะ เธอทำให้ทุกคนในบ้านต้องลำบาก และจำไว้นะอลิชา คนชั่วไม่มีทางที่จะชนะ คนชั่วแพ้เสมอ และในวันนี้วันดิวาลีฉันจะพิสูจน์ให้เธอได้ดู
อันนี้ว้าวอลิชาเธอเก่งมากๆเลยนะประทัดอยู่ไหนบอกเราหน่อยสิบอกมา
บอกเราสิบอกมา
นี่เราทีมเดียวกันนะบอกมาสิ
นี่ไม่มีอะไรแบบนั้นหรอกนะระเบิดกำลังจะเกิดขึ้นมันก็แค่นั้นน่ะ
ระเบิดเหรอ
มันอาจจะอยู่ในตู้ห้องเธอก็ได้หรือห้องเธอหรือว่าใต้เท้าเธอก็ได้นะ
เออฮะ ตายแล้ว นี่
ไปสิไปสิไปหาเลย
เด็กนี่บ้า
ไปเร็วจริงๆเลยนะ
อลิชาเธอบ้าไปแล้ว
นี่
นิสัยแย่กว่าอันตรายด้วยซ้ำไปเนี่ย
นี่เราไปกันเถอะนะบ้าจริงๆเลย Guddan เธอไม่มีทางหาเจอหรอกนะพระเจ้าเข้าข้างฉันวันนี้เธอต้องแพ้แน่นอนเลย ยังไงวันนี้ฉันก็จะชนะ Guddan ทันทีที่ธูปมันหมด ประทัดก็จะระเบิดทันที
อลิชานี่จริงๆเลย
โอ้พระเจ้าอลิชานี่บ้าจริงๆเลยนะเฮ้ยอย่างนั้นอาจจะซ่อนประทัดไว้ในห้องเราก็ได้อะ เหลือสิบแปดนาทีแล้วนะ Guddan มาดูกันว่าเธอจะหยุดแผนการของฉันได้หรือเปล่า
ลุงคะ เดี๋ยวฉันจะไปดูที่ห้องเก็บของนะลุงไปห้องอื่น
ได้ได้
มันอยู่ที่ไหนนะ
เหลืออีกสิบห้านาทีเหรอ แล้วมันจะอยู่ไหนนะ
หรือว่าซ่อนเอาไว้ในกล่องนี้นะ
Guddan
ย่าคะหนูเจอกล่องนี้ในห้องเก็บของ
อ๋อนี่กล่องนี่มันเออมันคือ
ไม่รู้สิคะ ไม่แน่ว่าอลิชา แต่ว่าอลิชาไม่ยอมบอกเราหรอกค่ะ งั้นหนูขอเช็คก่อนแล้วกันนะ
ไม่ไม่ Guddan ฉันไม่ยอมให้เธอเสี่ยงฉันจะเปิดเอง
นี่ลุงคะช่วยเข้าใจฉันหน่อยสิ
Guddan ฉันบอกว่าไม่ไงเข้าใจหน่อยสิฉันจะเปิดเองถอยไป ถอยไปสิเดี๋ยวฉันเปิดเองถอยไป
โอ้
พึ่งนี่
โอ้โอ้ โอ้ตายอะไรกันเนี่ย
Guddan เป็นไงบ้าง Guddan โอเคไหมมันต่อยเธอแล้วนี่ Guddan แม่ครับ แม่
เอานี่ธุรข่าวไปเอาน้ำกับขมิ้นมาหน่อยเร็วเข้า
ไม่ธุรค่ะฉันโอเค
ได้ค่ะได้
Guddan พูดอะไรนะ
เชื่อฉันเถอะค่ะฉันโอเคค่ะลุง
ไม่เธอไม่โอเคเลยธุรคารีบไปเอาน้ำมันมาเร็วเข้า
ฉันโอเคค่ะลุง
เห็นผลที่ตามมาหรือยัง เธอทำบ้าอะไรของเธอ เธอไม่ยอมกลับตัวอย่างนั้นสินะครั้งนี้ฉันไม่ยอมแน่อลิชา ฉันจะไม่ให้อภัยเธออีกแล้ว ฉันจะลงโทษเธอ
จะทำอะไรคะลุง
ถอยไป
ลุงฟังก่อนสิ
อักชัด นี่มันอะไรกันนะฮะ นี่ทำอะไรนะ
จะทำอะไรคะลุง ลุงคะจะทำอะไรนะ
เธอเป็นเด็กบ้า มันเป็นหน้าที่ของพ่อแม่ที่ต้องสั่งสอนอลิชาเธอเคยบ่นใช่ไหมเธอเคยบอกฉันว่าไม่มีใครสั่งสอนเธอตั้งแต่เด็กใช่ไหมล่ะ เธอยังเด็กสำหรับฉันอลิชาฉันจะสั่งสอนเธอเองเธอต้องเรียนรู้ในแบบของฉันเธอต้องเข้าใจว่าวินัยคืออะไร แล้วเธอก็ต้องทำตามกฎระเบียบของฉัน
นี่ลุงจะฟาดลูกสาวตัวเองเหรอ
ฉันไม่สนว่าจะเป็นลูกสาวหรือว่าลูกชายทุกเพศมีค่าเท่ากัน Guddan
ลุงจะทำแบบนั้นไม่ได้นะ
Guddan โอเคไหมนี่
ฉันจะโอเคได้ยังไง ลุงจะทำอะไรเนี่ยลุงต้องการอะไร ลุงจะฟาดลูกสาวตัวเองแบบนั้นได้ยังไงลุงจะใช้กำลังสั่งสอนลูกสาวเหรอ
จะให้ฉันทำยังไงล่ะจะให้ฉันให้ท้ายอลิชาเหรอ จะให้ฉันยอมให้บ้านตัวเองโดนไฟไหม้อย่างนั้นเหรอ
ฉันไม่ได้ขอให้ลุงให้ท้ายนะคะเข้าใจฉันด้วยแต่ว่าฉันไม่ยอมรับในสิ่งที่ลุงกำลังทำอยู่วิธีที่ลุงจะใช้ในการสั่งสอนอลิชานะมันผิดนะ
อลิชาต้องเข้าใจว่าเราไม่ใช่ศัตรูนะฉันทำแบบนี้เพื่อสั่งสอนเท่านั้น ฉันจำเป็นต้องทำแบบนี้เพื่อสั่งสอนอลิชา
แต่ฉันก็กำลังสั่งสอนลุงไงล่ะคะฉันพยายามที่จะทำให้อลิชาเขาเข้าใจแต่การใช้กำลังมันไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะ
อลิชาผิดแล้วเธอมาทะเลาะกับฉันทำไมเนี่ย Guddan
ฉันน่ะไม่ได้ทะเลาะกับลุงฉันพยายามจะทำให้ลุงเข้าใจว่าการใช้อารมณ์ไปมันก็เท่านั้นเองแล้วมันก็จะยิ่งทำให้เรื่องมันยิ่งลุกลามไปกันใหญ่นะมันไม่มีอะไรดีขึ้นเลยนะ
Guddan นี่เธอ
นี่นี่เลิกทะเลาะกันได้แล้วไปหาประทัดกันดีกว่า นี่ดูเวลาสิเหลือแค่เจ็ดนาทีแล้ว
ไงล่ะ สุดท้ายก็มีคนมีเหตุผลสักที ฉันรู้ว่าสุดท้าย Guddan จะทำยังไงนะ ฉันรู้ว่า Guddan จะแสดงละครแกล้งทำเป็นห่วงฉันแบบนี้ แบบนี้นะมันก็ไม่ได้ผลหรอก อืม
เห็นหรือยังล่ะ ว่ามันเสียเวลาเปล่า
ลุงคะฉันขอล่ะฉันกำลังทำในสิ่งที่ถูกต้องแล้วนะ กล่องนี่มันคือเบาะแสใช่ไหม
อืมนานจังเลยกว่าจะเข้าใจเนี่ย แต่ว่าอย่างน้อยเธอก็ยังมีเวลา ไม่อย่างนั้นแล้วก็คงเจอระเบิดไปเรียบร้อยไปตั้งนานแล้ว เอาล่ะ เปิดกล่องสิ หาเบาะแสเลย ไม่ต้องกลัวนะ เอาเลย เอาเลย เอาเลยเลย
ไม่กดดัน ฉันจะเปิดเอง
ฉันจะจัดการเอง
ไม่กดดัน อลิชาเป็นคนทำ ฉันจะเปิดกล่องเองไม่ใช่เธอ
แต่ว่าฉัน
ฉันไม่ยอมให้เธอบาดเจ็บเพราะอลิชาแน่นอนถอยไป Guddan ฟังฉันถอยไปถอยไปสิ